สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 28 เดือน 10 เดือนตุลาเนาะค่ะ วันที่ 28 เดือนตุลา มื้อนี้จะบอกว่ามันเป็นวันเกิดของลูกสาวน้ำเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดของทีญ่าเนาะค่ะ แล้วน้ำเลยจะพาทีญ่าออกไปหาซื้อของขวัญของเขาเนาะค่ะ ของขวัญของทีญ่าที่เขาขอเนาะค่ะ ปีนี้เป็นโรลเลอร์สเก็ตนะแม่ค่ะ โรลเลอร์สเก็ตทีญ่าอยากได้เนาะค่ะ ทีญ่าเคยเล่นตอนอายุประมาณ 3-4 ขวบเนาะค่ะ เขาก็เคยเล่น แล้วก็พอพวกน้ำย้ายบ้าน รองเท้าคู่นั้นมันก็น้อยเนาะค่ะ ก็เลยได้ถิ่มไปเนาะค่ะ บัดนี้ ลูกสาวน้ำก็เลยขอว่า <laughs> ปีนี้อยากได้โรลเลอร์สเก็ตเนาะค่ะ ก็เลยสิพานางไปซื้อมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะมื้อนี้เป็นวันเกิดเนาะค่ะเนาะ แล้วมื้ออื่นนี่เป็นวันเกิดของคุณเหม่งเนาะค่ะเนาะ เป็นวันเกิดของคุณเหม่ง แต่ว่าคุณเหม่งบ่ทันได้กลับบ้านเนาะค่ะ คุณเหม่งจะกลับวันศุกร์ตอนแลงเนาะค่ะ แล้วน้ำจะจัดวันเกิดของทีญ่ากับพ่อนี่เป็นวันเสาร์เนาะค่ะเนาะ น่าจะจัดเป็นวันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์จะได้พักผ่อน แล้วก็สามีน้ำก็จะได้เตรียมตัวกลับไปทำงานในวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ คือตอนนี้น้ำกับสามีนี่แยกกันอยู่เนาะค่ะ สามีน้ำไปอยู่ที่ทางใต้เนาะค่ะ ทางใต้ เป็นหม่องที่ทำงาน ซึ่งห่างจากบ้านน้ำนี่ขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ 200 กว่าๆ กิโล เกือบ 300 กิโลเนาะค่ะเนาะ ก็แยกกันอยู่เนาะค่ะ ก็แยกกันอยู่ เสาร์อาทิตย์จั่งมาเจอกันเนาะค่ะเนาะ เอ้า อันนี้น้ำก็เว้าสู่ฟัง ข้างหลังนี่เห็นบ่ค่ะ หม่องนี้มันจะเป็นหม่องที่น้ำจัดขึ้นใหม่เนาะค่ะ มันจะเป็นบาร์วิสกี้เนาะค่ะเนาะ เป็นบาร์วิสกี้ที่น้ำเพิ่งจัดเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำก็ยังบ่ทันมักเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ว่าสิจัดใหม่ มันเป็นโซนที่น้ำกับสามีสิใช้เวลาพักผ่อนกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือเป็นโซนของวิสกี้เนาะค่ะ น้ำจะบอกว่าพวกน้ำนี่บ่ได้ติดเหล้า บ่ได้ติดหยังเด้อค่ะเด้อ จะบอกว่ามันเป็น น้ำนี่ต้องบอกว่าน้ำเป็นคนที่ดื่มวิสกี้เนาะค่ะ ดื่มด่ำหลายกว่าเนาะค่ะ เป็นคนที่ดื่มด่ำ บ่แม่นดื่มแบบคอทองแดงเนาะค่ะเนาะ น้ำบ่แม่นคนคอทองแดง คือแก้วหนึ่งก็ไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำเป็นคนที่ดื่มบ่เก่ง แล้วก็บ่ได้ดื่มทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ เจอกันกับสามีก็ดื่มเทื่อหนึ่ง ถึงแม้ว่าสามีจะอยู่บ้านเนาะค่ะ ก็อาทิตย์ละเทื่อหรือสองเทื่อที่เราจะจัดงานเลี้ยงกันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นโซนใหม่ที่น้ำจัดขึ้น สามียังบ่ทันได้รู้เด้อค่ะ น้ำจะบอกสู่ฟังจั่งซี้เนาะว่า น้ำนี่บ่แม่นคนติดเหล้าติดยาเนาะค่ะ บ่แม่นคนติดเหล้าติดยา บ่ติดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ดื่มนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ ถ้าจะดื่มก็ดื่มเทื่อละแก้ว หรือสูงสุดน้ำจะดื่มสองแก้วเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าสองแก้วนี่ต้องกินไปนำเด้อค่ะ บ่แม่นว่าดื่มเพียวๆ ดื่มเพียวๆนี่แก้วเดียวก็เมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะ บัดนี้น้ำจะจัดใหม่แล้วน้ำจะเอาให้เพื่อนๆเบิ่ง มื้อนี้น้ำสิพาทีญ่าไปซื้อโรลเลอร์สเก็ตกันเนาะค่ะนะ อ่ะค่ะ ตอนนี้น้ำพาทีญ่ามาซื้อของเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เขาเลือกอันนี้เนาะค่ะนะ แล้วก็เป็นพวกสนับหัวเข่าเนาะค่ะเนาะ ป้องกันการบาดเจ็บเนาะค่ะเนาะ อ้าว บัดนี้น้ำก็สิไปจ่ายเงินเด้อเพื่อนๆ แล้วก็สิไปแวะไปซื้อของต่ออีกเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ บัดนี้น้ำก็สิไปจ่ายเงิน แล้วก็แวะไปซื้อของต่อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีหลายอย่างที่จะต้องซื้อเลยเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำกลับมาจากไปช้อปปิ้งกับลูกสาวแล้วเนาะค่ะ อย่างที่บอกว่าลูกสาวน้ำได้โรลเลอร์สเก็ตแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำก็ต้องแวะไปซื้อที่น้ำบอกเพื่อนๆว่าน้ำจะจัดบาร์วิสกี้ของน้ำใหม่เนาะค่ะเนาะ น้ำก็เลยไปซื้อของตกแต่งมาใหม่เนาะค่ะ อยู่ที่ร้าน Action กับร้านนูเนาะค่ะเนาะ อ่ะ น้ำจะเอาสู่เพื่อนๆเบิ่ง อยู่ร้านนูนี่ NOS เนาะค่ะ NOS นี่ อยู่ร้านที่มันเปิดใหม่เนาะค่ะ น้ำได้เฉพาะแก้วเนาะค่ะเพื่อนๆ ได้เฉพาะแก้ววิสกี้ ทั้งยาน น้ำกะย้านมันแตกความ แล้วน้ำจะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะ น้ำซื้อมาแค่หกใบเนาะค่ะเนาะ น้ำซื้อมาแค่หกใบ มันตกอยู่ใบละ 60 ซองทิมเนาะค่ะ เดี๋ยวน้ำสิขึ้นเป็นเงินไทยไว้ให้เนาะค่ะเนาะ น้ำจ่ายไปอยู่ที่ 3 ยูโร 65 ซองทิมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำจะขึ้นเป็นเงินไทยไว้ให้ หันผู้ใดขี้คร้านคิดว่ามันเป็นเงินจักบาทเนาะค่ะเนาะ น้ำซื้อแก้วแบบนี้ น้ำซื้อมาสองใบเนาะค่ะ 60 ซองทิม เนี่ย น้ำซื้อมาสองใบแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ซื้อมาสองใบแล้วก็น้ำซื้อแก้วแบบนี้มาสองใบ น้ำซื้อแบบอย่างละสองใบเนาะค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ก็สองใบ ราคาเท่ากันเด้อเพื่อนๆเด้อ ลูกสาวน้ำกำลังมาลองโรลเลอร์สเก็ต แต่ว่าทียะ แล้วน้ำก็ซื้อแก้วแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ราคาเท่ากันเด้อเพื่อนๆ 60 ซองทิม อ่ะ ร้านนี้น้ำก็หมดไปเนาะค่ะเนาะ น้ำจะมาจัดบาร์น้ำใหม่ อ่ะ บัดนี้ มาเบิ่งของตกแต่งเนาะค่ะเนาะ ของตกแต่งน้ำซื้ออีหยังมาแหน่เนาะค่ะ อันนี้น้ำซื้อเป็นที่แขวนฝาผนังได้ไหมคะ เนี่ย <laughs> กลับหัวกลับหาง ที่แขวนฝาผนังเนาะค่ะ น้ำซื้อ ตัวนี้น้ำซื้อมา 1 ยูโร 70 เซนต์เนาะค่ะเนาะ 1 ยูโร 70 เซนต์ แล้วอย่างต่อไปนี่ Où, où, Tia? Je vois là-bas ลูก Pas ici. Je vais faire tomber. อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับบาร์เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ Je fais très attention. Je concentre de toi. Je concentre pas nous. โอ้ย น้ำย้านลูกสาวน้ำล้มนี่ Je suis pas à côté de télé non plus นะ Tia. เอา วันนี้สิเป็นของจัดงานวันเกิดให้ลูกๆเนาะ ให้ลูกๆกับสามีเนาะค่ะ ให้ลูกกับสามี บ่แม่นลูกๆกับสามี อันนี้ก็เป็นตัวเลขตัวหนังสือเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นของสามีน้ำเด้อเพื่อนๆ เอาจั่งใดล่ะ เลข 4 กับเลข 1 <laughs> สามีน้ำ 41 ปีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลูกสาวน้ำนี่ 10 ขวบนะเพื่อนๆเนาะ นี่จะเป็นลูกบอลเป่า Tu peux dans le couloir chérie. อันนี้ก็จะเป็นลูกบอลที่น้ำจะเอามาเป่าแล้วก็มาตกแต่งเนาะค่ะเนาะ พวกนี้เนาะค่ะ จะอยู่ที่ 1 ยูโร 40 เซนต์เนาะค่ะ ต่ออันเนาะค่ะเนาะ ตัวหนังสือเนี่ย อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1 ยูโร เกือบ 2 ยูโรเนาะค่ะเนาะ ลูกบอลแบบนี้ แล้วมันจะมีทั้งหมดหกอันเนาะค่ะเนาะ ลูกบอลแบบนี้ เกือบ 2 ยูโร ราคาเท่ากันเนาะค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีทั้งหมดหกลูกคือกันเนาะค่ะ ราคาส่ำกันเด้อเพื่อนๆเด้อ อันนี้ก็ลูกบอลนี่บ่แพงเนาะค่ะ น่าจะอยู่ที่ 1 ยูโรเนาะค่ะเนาะ ลูกบอลแบบนี้มีอยู่ 15 ลูกเนาะค่ะ น้ำจักสิเป่าหมดหรือเป่าบ่หมดบุ อันนี้เป็นของที่ใส่จัดงานวันเกิดให้ลูกๆเนาะค่ะ อันนี้ก็ริบบิ้นที่จะมาใส่จัดงานวันเกิดให้ลูกๆกับสามีเนาะค่ะ อันนี้มาเบิ่งเครื่องตกแต่งบาร์น้ำต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำก็ซื้อถาดแบบนี้มาเนาะค่ะเพื่อนๆ ถาดแบบนี้ <laughs> ถาดแบบนี้มันเขียนคำว่าโฮมเนาะค่ะ อันนี้น้ำซื้อมาอยู่ 3 ยูโรเนาะค่ะเนาะ เอามาไว้แต่ใส่แก้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวนี้เอามาไว้ถ้าตกแต่งเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ตั้ง เอาไว้ถ้าตกแต่ง อันนี้น้ำซื้อมา 6 ยูโรเด้อเพื่อนๆ น้ำจะเอาเป็นตัวเลขที่มันกลมๆที่สุดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนาะค่ะ จะมาไว้ตั้งขวดวิสกี้เนาะค่ะ น้ำซื้อมาอยู่ที่ 6 ยูโร เอ้ย 5 ยูโรเนาะค่ะ 4 ยูโรกว่าๆ ตีไป 5 ยูโรเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ผ่านไปเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ น้ำก็ไป อันนี้ซื้ออยู่ร้าน Action เนาะค่ะเนาะ ร้าน Action นี่น้ำหมดไปทั้งหมดอยู่ที่ Ça va ทีญ่า น้ำหมดไปทั้งหมดอยู่ที่ 25 ยูโร 25 ยูโรเนาะค่ะเนาะ อ่ะ อันนี้ Action ผ่านไปเนาะค่ะ บัดนี้น้ำก็แวะไปที่คาฟูเนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำแวะไปคาฟู น้ำไปซื้อของกินนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ซื้อหลายดอก เพราะว่าจริงๆ เราไปจัดงานวันเกิดนี่ สามีน้ำ คิดว่าสามีน้ำจะเป็นคนไปซื้อ น้ำบ่รู้ว่าสามีน้ำอยากกินอีหยังนะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้น้ำไปคาฟู น้ำไปได้ซุปฟักทองกับแครอทมาเนาะค่ะ อันนี้ลูกๆ น้ำมักเด้อเพื่อนๆ น้ำก็ได้ซื้อมา และน้ำอาจจะกินกับลูกตอนแลงก็ได้ เพราะว่ามันบ่หนักท้องดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปได้น้ำผลไม้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่แพงหรอกค่ะ อันนี้น้ำจะบอกว่าเกือบ 4 ยูโรเด้เพื่อนๆ นี่ ค่อนข้างจะมีราคาแพงอยู่เด้ตัวนี้ เกือบ 4 ยูโรเนาะค่ะเนาะ อันนี้เกือบ 2 ยูโรเนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่แพง เพราะเอาอันที่มันบ่ค่อยแพงที่สุดเนาะค่ะเนาะ เอาราคาที่มันธรรมดา อันแพงกว่านี้ก็มี เฮาก็เอาราคาธรรมดาเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำน่าจะจ่ายอยู่ที่ 2 ลิตรนี่ น่าจะจ่ายอยู่ที่ 1 ยูโร 80 เซนต์เนาะค่ะเนาะ บ่ถึง 2 ยูโร ปกติอันเก่าน้ำจะเกือบ 3 ยูโรเนาะค่ะ 2 ลิตร เอ้ย อันนี้น้ำก็ได้ป๊อปคอร์นมาเพื่อนๆ ป๊อปคอร์นชนิดหวานเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดกิน 2 นาทีก็ได้กินเนาะค่ะ เอาไปใส่ไมโครเวฟ 2 นาทีก็ได้กิน น้ำซื้อมา ในนี้มันจะมีสองกล่องเนาะค่ะเนาะ ในนี้มันจะมีสองกล่อง สองกล่องแบบนี้เนาะค่ะ เอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วมันก็ตุ๊ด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  แล้วเฮาก็กินได้ ขอโทษค่ะ ภายใน 2 นาทีเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นรสหวาน รสเค็มก็มี แต่น้ำบ่ค่อยมักเนาะค่ะ น้ำว่ามักรสหวาน ก็เลยซื้อแบบนี้มา 1 ยูโร 70 เซนต์เนาะค่ะเนาะ ได้สองกล่อง บัดนี้น้ำก็ไปได้โค้กมาให้ลูกเนาะค่ะ โดนๆ ก็ให้ลูกกินโค้กเทื่ออยู่ค่ะ แล้วก็ไปได้วิสกี้มาไว้ถ้าตกแต่งเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ไปได้วิสกี้มาไว้ถ้าตกแต่ง อันนี้เป็นของแจ็คแดเนียลเนาะค่ะเนาะ น้ำซื้อมา 12 ยูโรเลยค่ะ อันนี้ขวดน้อย แล้วก็ซื้อบาเลนไทน์มาเนาะค่ะ น้ำก็ซื้อบาเลนไทน์มา ตัวนี้ตกอยู่เกือบ 16 ยูโรเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ 70 เซนติลิตร 70 เซนติลิตรเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันขวดน้อย มันจักเซนติลิตรล่ะ 35 เซนติลิตรเนาะค่ะเนาะ นี่มัน 70 เซนติลิตร นั่นล่ะค่ะ กับเบิดแล้วล่ะค่ะ ของน้ำที่ซื้อ นอกนั้นก็เป็นผลไม้ เป็นกล้วย เป็นเนื้อ เป็นหยังจั่งซี้นะ แล้วก็ของกินนิดๆ นิดๆ น้อยๆ มาให้ลูกเนาะค่ะเนาะ เอา บัดนี้น้ำก็จะกินข้าวแล้วก็จะจัดบาร์วิสกี้น้ำเป็นจั่งใดแล้วน้ำสิถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาค่ะเพื่อนๆ เป็นจั่งใดค่ะกับบาร์วิสกี้ของน้ำเนาะค่ะ บาร์อันใหม่ที่น้ำจัดขึ้นเนาะค่ะ น้ำก็ถูกใจ ค่อนข้างถูกใจเนาะค่ะเนาะ ก็ลงโตแล้วสำหรับน้ำเนาะค่ะ แบบนี้ก็ดีแล้ว พื้นที่วางวิสกี้บ่หลายเนาะค่ะ ได้ประมาณ 3 ถึง 4 ขวดก็พอดีแล้วเนาะค่ะ สำหรับครอบครัวน้ำเนาะค่ะเนาะ เอ้า มื้อนี้น้ำก็มาแบ่งมาปันวิธีการจัดบาร์วิสกี้นิดหน่อย แล้วก็น้ำพาลูกๆ ลูกๆ ก็คือทีญ่าเนาะค่ะ ไปซื้อของขวัญวันเกิด แล้วก็ของขวัญมาจัดตกแต่งนิดหน่อยเนาะค่ะ น้ำก็หวังว่าเพื่อนๆ จะได้รับความบันเทิงบ่มากก็น้อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้น้ำก็สิขอตัวขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย